หนึ่งพฤศจิกาแฟนใหม่ที่ดีกว่ามาแล้วจ้าคนดีเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกาต้องบอกเลยว่าวันนี้ดวงชะตาความรักเปิดแล้วนะหากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครบางคนไป หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยถูกอกถูกใจที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาความรักเปิดจ้าแล้วนะจุดๆนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้เจอคนที่ดี มีโอกาสว่าจะได้พบรักที่ดีสักทีในวันนี้นั่นเอง นะคือถ้าโสดอยู่เตรียมตัวให้ดีอาจจะได้พบรักนะอาจจะมีโอกาสที่จะมีบุพเพสันนิวาสมีพรหมลิขิตบันดาลชักพาทำให้มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆหรืออาจจะเห็นกันทางโซเชียลมีเดีย นะ หรือถ้าเกิดว่าสถานะนะคะ มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ มีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นคำตอบของหัวใจ มีโอกาสว่าความรักจะสดใส มีโอกาสว่าความรักจะชัดเจน อืมนะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเสน่ห์ของคนในช่วงเวลานี้เริ่มเปล่งประกายและเฉิดฉายเต็มที่ทำให้ดวงชะตาความรักดีๆมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีและมีความรักที่สุขสมหวังนั่นเอง คือถ้าโสดอยู่วันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเอ่อมีความรักเข้ามาความรักความรักเข้าเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวนะ <laughs> นะมีโอกาสที่จะได้เจอความรักนะหรืออาจจะแบบเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้เจอความรักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะมีคนเข้ามาทักมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาหานะหรืออาจจะมีคนทัก inbox มาหามาจีบมาขอพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะหรือถ้าเกิดสถานะมันไม่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะยังคลุมเครือยังดูดูกันไปดูดูกันมาเป็นไปได้เหลือเกินว่าเวลานี้หรือวันนี้นะ เสน่ห์ของคุณออร่าราศีของคุณอาจจะมาเต็ม คือวันนี้อาจจะมีคนมาเข้าหาคุณเยอะ มีคนมาให้ความสนใจคุณเยอะนะ หรือมีคนมาเกี่ยวข้องพัวพันกับคุณเยอะ จนทำให้คนที่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณน่ะเริ่มรู้สึกกลัวที่จะเสียคุณไปขึ้นมา จนต้อง take action อะไรบางอย่าง หรืออาจจะสร้างความชัดเจนหรือให้ความชัดเจนบางอย่างกับคุณ หรืออาจจะมีอาการหึงหวงห่วงคุณขึ้นมานะทำให้ความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าหรือพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดในวันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เนาะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ